กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนลุงป้าเอาอา เมื่อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มได้ออกมาหน้าพี่น้อง ออกมาใหญ่งัวให้หญ้าหญ้าเพิ่นแบบว่า เพิ่นโซ่เพิ่นบ่สำบายแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มออกมาหาใหญ่งัวพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มเลยย่างมาหาเลาะเบิ่งเฮ็ด แถวไร่แถวนานี่แหละพี่น้องแล้วเห็นเฮ็ดละงูกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดละงูกคือมาออกยามนี้เนาะ เฮาก็เงิดลายพี่น้อง โอ้ยเอาเสียมเจียมเจียมเอาก่อนปลาลุงเอ้ย ปลาลุง เฮ็ดละโงกคือมาออกยามนี้ปลาลุง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง แม่น้องแกบุ้มสิเลาะไปทางใดอีกแล้ว สิเลาะลงข้างหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกก็ออกเด้อ ออกมาย่ายง่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิไปเกี่ยวข้าวโอ้ยเวียกหลายพี่น้องเอ้ย น้องนัดเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ได้มาเกี่ยวซอยเลย ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มยากหลายอันนี้เฮ็ดเผิ่งพี่น้องเฮ็ดเผิ่งยามนี่ก็ออก ยากหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่น ก็บ่สำบายอีกอย่างก็ยากก็ได้ แม่ผัวก็คือแม่เฮาเองแหละพี่น้องหักแพงคือกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นบ่สำบายก็เบิ่งเพิ่นก่อน แม่น้องแก้มบุ๋มก็ออกมาเบิ่งงัวเบิ่งหยังให้เพิ่น สร้างบ่เห็นเฮ็ดปวกให้เนาะพี่น้องปวกก็บ่บานหุ่งอยู่นี่ หาเลาะเบิ่งเฮ็ดหาเลาะเบิ่งหยังกับพี่น้องเอ้ย เลาะไปตามไร่ตามนานี่แหละพี่น้องนู่นนาแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ เลาะไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเห็นเฮ็ดหยังเฮ็ดละโงกคือเห็นดอกเดียว โอ้ยคือว่าละยามนี่เนาะ มันอยากออกมา ออก มันสุ่มแล้วมันเอาออกพี่น้อง เฮ็ดปวกกับบ้านหุ่งเฮืองอยู่นี่ เลาะไห้เลาะหน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเลาะป่าเลาะโคก เขาเกี่ยวแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังเหลือไห้หนึ่งในหน้าตัวนี้พี่น้อง เหลือไห้หนึ่งที่ว่ามันยังบ่สุก งัวกับผูกเอาสามโตปล่อย ปล่อยสี่โตงัวเพิ่นก็บ่แม่นงัวเพิ่นเองเบิดดอกพี่น้อง งัวลูกชายเพิ่น โอ้ ป้าลุง เฮ็ดปวกใหญ่เฮาคือบ่เห็นเฮาเห็นแต่เฮ็ดปวกไก่น้อยแท้ คือบ่พอเฮ็ดปวกใหญ่นำหมู่นี่ เสียมแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ถือ ป้าลุงเฮ็ดปวกไก่น้อยป้าลุงเอ้ย เฮ็ดปวกไก่น้อยเฮาก็สิเก็บเอาดอก เฮ็ดปวกใหญ่ก็ ยามนี้ยังเฮ็ดปวกไก่น้อยออกเซ้ย พี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มสิเก็บเอาโลดพี่น้อง คือหมูใหญ่แท้เฮ็ดปวกใหญ่คือบ่เห็นหมูใหญ่ คือบ่พอเฮ็ดปวกใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้อง พอเฮ็ดปวกน้อยแท้ เลาะป่าเลาะโคกคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักสิหาหยัง เพิ่นคลับได้ยากะ จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวแม่น้องแก้มบุ๋มเกี่ยวแล้วแล้ว ปกติกะเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ไร่อยู่นานี่แหละพี่น้อง เพิ่นเจ็บเพิ่นโซ่เพิ่นก็เลยเข้ามาอยู่บ้าน เฮาก็เลยออกมาย้ายงัวผูกงัวย้ายงัวให้เพิ่น พี่น้องเอ้ย เฮ็ดละงูเก่าออกโอ้ ป้าผักกะแยงพี่น้องหลายอีหลีหรอ คืองามแท้ผักกะแยง ก็ แม่น้องแก้มบุ๋มทงไห่ทงหน้าพี่น้อง หาก็ได้เข่าหาหกสิบนี่แหละพี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังหน้าไห่เดียวหน้าบ่หลาย คือพี่น้องเห็นได้เลยหน้าก็หาหกไห่ หน้าบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย สิเลาะไห่เลาะหน้าพี่น้องได้เบิ่งได้ชม ปลาในไหหน้านี่จูบเอาตอนเกี่ยวเขานะพี่น้องเอ้ยน้ำรู้น้ำยังบ่ได้โบกเลยน้ำแม่น้องแก้มบุ๋ม ผักแหวนผักตบ เบิ่งน้ำกันพี่น้องใบเขียวๆน่ะคือใบผักแหวนเด้อ ผักแหวนซะบันหลายแท้วะ เห็ดได้พี่น้องมันสิดับนี่ หลายแท้หลายว่าเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า แนมไปบัดนี้เห็นพ่อน้องแก้มบุ๋มย่าง ย่างเทิงพ่อพี่น้อง เฮ็ดละโงกก็ออกเด้อหาบักไหนเฮ็ดละโงกนั่น ข่อยได้ดอกหนึ่งแล้ว น้องอยากแม่น้องแก้มบุ๋มออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยออกมาหน้าแล้วก็เอาหมอเป่ามาเป่าอยู่เทียงเลยพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นแนวใดแหละ ส่วงเศร้าให้น่ะกับไข้เนาะ เจ็บหัดปุ่นหัดพี่ เศร้าให้กับไข้พี่น้องเอ้ยลำบากลำบนเลย
เอาสิเป่าให้มันแต่เช้า
คันเถอะ
เธอมันว่าจะไปซอยงานมันก็นอนเขา
เออเป่าให้มันได้สามเถื่อ มื้อนี้
เออเวลาเอามาเนี่ยนะ
เออ คันไข้
เอาได้แต่มือหนึ่งสามเทื่อ
เออ
ไปไข่แต่ก็ นะครับไปเป่าแล้วเอามันยากผู้เดียว
โอ้ หน้าเจ้าไก่บ่
วันนะ
เด้ตอน
เพิ่นกำลังเป่าพี่น้อง
ตักซี่ก็หน้าผู้ยกนี่ก็หน้าหน้าเล่าวนี่ส่งกันเลย
อืม
เพราะ
ยก
มันนะนี่นะตอนหน้าเขาลูกเปะเลยนะบรรพามหน้าลูกแสง
อืม
นี่นี่จากหน้าพระเตาเฮี้ยงไปเนี่ยมันก็
อืม
บโลกขึ้นไปหามันก็แม่นเลยแหละก็เข้ามาพอหน้าเขาจะใช้ในช่วงโม่คนนี้
อืม
มันก็ครึ่งกันเลยหน้าพระเตาเฮี้ยงนี่ได้มานี่นะ
เพิ่นอยากออกมาหน้าเพิ่นนอนอยู่เฮือนน่ะนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยเลยอยากออกมาหน้า
ก็เห็นตอนจะเป่าอีก
จังหน่อยจังเป่าอีกไหม
เออ เอาได้สามเทื่อเลยก็จับนะอัน้เฉพาะมันนี่นะ
โอ ย อืม
มันก็ต้องตั้ง
มาแรงก็ต้องรู้จักบ่
มัน คือว่า
เออ
ตั้งค่ายบอกหรือว่ามัน
ระยะกระเป๋าเพราะมันนั่นยัง
จะเว้ากัน
ว่าเออ
เฮ้
เออ มันก็มีอยู่ดอกแต่ว่า เอาเป่าเบิกช้าคาบอะไรเธอว่ากูจักนะครับว่ามันจะถือนะ
อื ม
ใช้มากก็ตามเพราะมันบริโนเวลาเฮิง
อืม
กันว่ามันเอาต่างเนาะเขาก็ ดำเนินต่อนะ
โอ้
เอาเฮ็ดแต่เก่าเอาเฮ็ดมากก็ได้ เวลามันหาหูจักแล้วนะ
เขาคิด
นั่นแหละ มันต้องฮู้
คิดแต่กี้ เถียงเฮานะหันเด้
อืม
ว่าบ้านข้าราชการมามาเอาเจ้าไปเบิ่ง
เออเราก็เลือกจะอยู่มัน
เอ อเจ้าคิดนั่นน่ะบ่แม่
ว่าเลือกเรา
ว่าคิด คิดชะเล่าน่ะกวนว่ามาเลงมาลากเด้
เออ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 
ว่า
เออ
เพิ่นเป็นมะลอกมะเร็งก็เศร้าบ่จะเป่าน่ะ
มันก็บ่เศร้าดอกแต่ว่าคันบ่ได้ไปโรงหมอก็มีโอกาสอยู่
โอ
ฮะ
้
ถ้าถ้าบ่ทันได้ปาดได้ตัดนะก็มีโอกาสอยู่แต่แต่ว่าแบบว่าให้กำลังใจซื่อๆแบบพ่อหำๆสำนั่นแล้วพ่อมันรับกินสำนึงแล้ว
โอ้ อืม
เราว่าโอ้ เราคิดได้อยู่ว่าเสีย ไปได้นมมาตัดหมดแล้ว
นมแล้วนะ
เออตัดแต่มันไปโกนเนาะคนอนุญาตได้อยู่ว่าสำแค้นน่ะ
โอ โอ้
จะเป้าก็ได้เดือนหนึงก็
พี่น้องเอ้ย
มันก็ดำอยู่มันก็บ่ยุ่งบ่นั่นแหล้วมันเกินไปแล้ว
อื ม อืม
มันลมเนาะเนาะ
เออยาเขาได้รถ
ลมพี่น้องเอ้ยลมลม
ได้รถ
อืม
มันเกินไปถ้าทำเขาก็ท่านได้ไปตัดไปปาดไปป้า
อืม
แต่มีดีหลายคนอยู่
โอ้ยช่วงเช้านี่ก็ว่าเนาะ
ในบ้านนะก็
แล้วจังปงคายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผมมักมีนมมักก็มีอยู่ภาษามันก็โอเคมันก็
อืม
เอาเลยเด้
อืม
ถ้าทำประทันได้ปาดได้ต้องนะไปเช็คของหมออะไรเขามากินยากินอะไร
บ่บ่ทันต้องเนาะอันนี้
อืม
อืม
แล้วก็พวกนั้น พวกนมพายพวกนม
อืม
มันเจ็บมันนะก็คือ
อืม
ก็ก็แตกดี
แตกแล้วดีบ่
ดี
อันนี้เล่าพังสิว่าน่ะน้ำเหลืองไหลน้ำหูนะ
อืม
หูแล้วนะ
อืม
เจ้าว่าแนวใดเจ้าว่า
อืมจังว่านี่แหละ เบิกเป้าวันนี้แหละ แล้วเราก็ผู้จักผู้ชึกน้ำต้องเบา
อืม โอ
ไม่ตัวโต้แล้ว
ยสาธุแหละขอให้สวงให้เศร้า
ตัวกับเมื่อ
คันยายเศร้าก็ดีใจสำได้ขึ้นสวรรค์พุ่นแหละ
อืม เรียกเบิดระบบหน้าทางบรรณาการ
ยัง
อยากเอ้ยน้องลูกหลานเขาก็ค้ำน่ะบ่
เออ
เออ หลานเขาก็มีคนนึงก็ลูกกับเมียนำ
ไผ
อันนั้นได้ลูกเคยมาก็ค้ำ
ผู้ใดเดียวนี่
จะบักอีหยังกลัวลูกก็สุคูณ ลูกเคยก็ค้ำเด้บ้านน้องม่วง
เอออีตาโน
มันเป็นลูกคนที่สี่
นอนแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องมันก็คนนึง
อืม เป่าก็คันเย็นข่าวคันถือก็เศร้าเนาะ
เออแล้วกระเป๋า
เออ
ลูกไปได้ดอง
แม่ลงมาอีกแม่พี่น้องเป่าอีกเทื่อซอง
เอาไปอ่าย่าง
พาเพิ่นย่างมา ย่างมาก็ไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นก็
ว่ารักปลายคนแล้วรักปลายต้องรัก
ลักปลายซองลักพุ่นเนาะ
เออ
เพิ่นมาเป่าให้ยายพี่น้องเอ้ยขอให้ยายสวงยายเศร้าเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังมกกำลังใจเข้ามาหน่อยเด้อ ขอให้สวงให้เศร้าซะให้แข็งแรง
เขากันมันมันอันนั้นนั่นเขากับบ่มาแล้วมัน ยากแล้ว
อืม
โอ้ยคือเห็นเลย
เออเคยเออ
คิดเห็นกันแหละบ่ลืมบุญลืมคุณดอก
ถ้าเท่าใครนั่น เขาไปเองโลด
อืม
เออ
มักขยานเขาก็ย่างไปเขาก็ เคยไปเด้
อืม
ต่อหน้าตลอดเนาะ
มันยังไงมันยาก
เป่าอีกเทื่อสองพี่น้อง
มันคนบ่หลายเห็นเวียกอ่ะเขาบ่มีเงินจ้าง
เป่า เอา ลมลมเนาะ
เจ้าผู้เมียเกี่ยวเขา
อืม สองพ่อเมียเกี่ยวข้าวยากแล้ว เป่าใกล้ๆโลดลมก็ได้กระดอก
นะเนี่ยก็ได้ ก็บอกเงินจังเท่า
เออ ขอให้สวงให้เศร้าเด้อยาย ลมแท้ลมหวางมากเนาะ โซลมเริ่มออกแล้ว
เห็นบอกเกี่ยวกับนาวบอกนั่นได้มาแล้วมา
ยังบ่ได้ได้ จะได้แล้ว
ว่าลูกชายเอาให้มาตู
จากดี
วะเอ้า
จังหน่อยยังเป่าอยู่บ่
อืมพอแล้วทำนี่แล้ว
เออ
ไปไปไปสามคนไปสามเต้าเต้าเพื่อเขา
เออ ขอให้สวงให้เศร้าจ้าถูกพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากพี่น้องไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ